ลัคนาราศีธนู ราหูยกย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ส่งผลด้านดีอย่างไรกับชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า เปรียบนะ ดังราชาขึ้นบัลลังก์ เพราะว่า ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัว หรือเรียกว่าตนุลักษ์เนี่ย ยกขึ้นเป็นได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 แล้วนะครับ แต่ด้วยโดนอิทธิพลของเงาพระราหูเนี่ยบดบังไว้ ทีนี้พระราหูก็จะทำการยกย้ายหลีกเร้นออกไป ทำให้ดาวประจำตัวรวมไปถึงดาวพระพฤหัสอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ย ท่านก็คุมเรื่องของพันธุไม่ว่าจะตัวเองพันธุก็คือการองค์กรตรงนี้ปรับดีขึ้นนะครับ มีการขยับขยาย มีการเติบโต มีการพัฒนา ส่วนพระราหูนะท่านในระบบภพเรือนเนี่ยท่านครอง ภพสหัชชะ นะครับ ก็ยกหรือย้ายเข้าสู่พันธุนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคนใดนะครับ ที่เปิดองค์กรเปิดร้านค้าที่ต้อง มีการพบปะ มีการไปมาหาสู่ อย่างเช่นนะครับร้านสะดวกซื้ออย่างเช่น วัสดุก่อสร้างตรงนี้ก็จะมีคนจรเข้ามาหน้าร้านเยอะขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคเลย รวมไปถึงสังคมเพื่อนฝูงตรงนี้ปรับดีขึ้นด้วยนะ มีการพบปะ มีการพูดคุยเจรจา ในทิศทางที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ถือว่าดาวประจำตัวที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาเนี่ยคำว่าราชาก็เป็นใหญ่นะครับ โชคอีกนะ มีโชคดังราชานะ ก็โชคฟุกฟุกโปรเจกต์ฟุกฟุกโอกาสฟุกฟุกฟุกนะครับ ตรงนี้อยู่ราวๆไปเลยนะครับ นับจากวันนี้ก็ประมาณราวๆครึ่งปีนะครับนะ ก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ดีนะครับ จะขยับขยายจะทำอะไรก็ตอนนี้แหละนะ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เรื่องแรกเลยนะ ก็คือเรื่องของความคิดนะครับ ที่ จะนำความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่นะครับ ไม่รับฟังความคิดเห็นคนรอบข้าง จุดตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ เนื่องจากชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความคิด การวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะ ส่งผลให้ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าแนะนำก็หมั่นเติมความหวานให้กันสักนิดนะครับ พากันไป ท่องเที่ยวบ้างนะครับ หากิจกรรมร่วมกันบ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ย จะเป็นสภาวะความเครียดสะสมนะ รวมไปถึง เอ็นนะครับ บาไหล่ตึง นะครับ อาหารไม่ย่อย ท้องอืด แล้วก็ไอร้อนในร่างกาย รวมไปถึงสุขภาพผู้ใหญ่ เพศหญิงนะครับ มีปัญหา รวมไปถึงลูกน้องบริวารที่เป็นเพศหญิงทั้งหมดนะครับ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ถ้าแนะนำนะ ฝึกดูลมหายใจนะครับ หายใจลึกๆนะครับ กักลมไว้นะครับ เพื่อให้เกิดการผ่อนคลายของจิตใจ ผ่อนคลายของความระตึงของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่ต้องเจอผู้คนเนี่ย ผมก็แนะนำเรื่องของการเปิด รับฟังความคิดเห็นคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักนะครับ คู่ค้าคู่สัญญา เพื่อนฝูง บุตรบริวาร เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้รับความคิดเห็นต่างๆ เพื่อมานำไปปรับปรุงนำไปแก้ไขนำไปพัฒนาให้เกิดความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเรามองถึงเจตนาคนที่มา เตือนเราเนี่ย ถ้ามองให้ลึกลงไปเนี่ย บางครั้งคำพูดอาจจะไม่ฟังไม่สวยหรู ไม่ถูกใจเรา แต่ว่า ให้เรามองเขาไปถึงเจตนา ถ้าเจตนาเป็นเจตนาที่ดีนะครับ ก็ให้น้อมรับฟังแล้วไป ปรับปรุงพัฒนานะครับ ถ้าในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ก็แนะนำเรื่องของการดื่มน้ำ การทานอาหารฝ่ายธาตุเย็นนะครับ เพื่อลดไอร้อนในร่างกาย ส่วนด้านการสร้างประโยชน์ตั้งรับเนี่ย ก็แนะนำเรื่องของการบริจาคเลือดเพื่อให้เจริญจิตเมตตา การสมทบอุปกรณ์การแพทย์ โรงทาน แจกจ่ายน้ำดื่มนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนู มีความเจริญนะครับ คิดการสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังปรารถนาทุกๆท่านนะครับ โชคดีครับ